สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Versys 650 ครับ จัดเต็มครับคันนี้ ของแต่งเต็มลำครับ ราคา 99,000 ครับผมแจ้งราคาก่อนเลย 99,000 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศครับ จัดส่งได้ครับ รับเองรถได้ครับพี่ ลองมาดูครับ รถสวยครับ ราคานี้ น่าจะอยู่ไม่นานครับ โอเค ผมพาชมครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ผมไฟมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 จุดนะครับ ล่าง 2 บน 2 นะฮะ ของแต่งSW Motech นะครับ การ์ดแฮนด์แล้วก็ การล้มครับ crash bar SW Motech นะครับ ยางเหลือเพียบเลยครับ ยางปี 20 ครับ ใช้ยาวครับหน้าหลังครับ ปิ๊บ3ใบครับ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ฟังเสียงกันดูครับพี่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ พร้อมเดินทางครับ 99,000 ครับ ได้ touring ครับ ได้ตัว650 นะครับ ก็จัดส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศครับ รับเองรถได้ครับพี่ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม